ปัจจุบัน แพลตฟอร์มออนไลน์ได้เข้ามาตอบสนองวิถีชีวิตของผู้คนสำหรับการทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่การซื้อขายหรือการติดต่อสื่อสาร แต่รวมไปถึงการบริการและการจัดการต่างๆ ที่ครอบคลุมทั้งภาครัฐและเอกชน เราจึงอยากชวนทุกคนมาส่องตัวเลขสถิติผู้ทำงานด้าน ICT ในปี 2563 เพื่อเจาะลึกไปถึงรายละเอียดของงานด้าน ICT ในแง่มุมต่างๆ มากยิ่งขึ้น ในปี 2563 จำนวนผู้มีงานทำด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมีจำนวนทั้งสิ้น 473,462 คน แบ่งเป็นสัดส่วนตามพื้นที่การทำงานในเขตเทศบาลร้อยละ 77.7 และนอกเขตเทศบาลร้อยละ 22.3 เมื่อดูจากสัดส่วนที่แบ่งตามภูมิภาค จะพบว่าในเขตกรุงเทพและภาคกลางมีสัดส่วนที่มากที่สุด สอดคล้องกับการเป็นพื้นที่ที่มีการพัฒนาในด้านเทคโนโลยีและอุตสาหกรรม และถ้าแยกตามประเภทของกิจกรรมทางเศรษฐกิจ พบว่าภาคการค้าและบริการมีผู้ทำงานด้าน ICT มากที่สุดถึงร้อยละ 85.7 จำนวนผู้ทำงานด้าน ICT มีสถานะเป็นลูกจ้าง 306,970 คน หรือร้อยละ 64.8 ของผู้ทำงานด้าน ICT ทั้งหมด แบ่งเป็นลูกจ้างภาคเอกชนร้อยละ 84.4 และภาครัฐร้อยละ 15.6 และพบว่าค่าจ้างเฉลี่ยของลูกจ้างด้าน ICT อยู่ที่ 27,147 บาทต่อเดือน ชั่วโมงการทำงานของผู้ทำงานด้าน ICT ร้อยละ 85.3 ทำงานมากกว่า 35 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ซึ่งถือว่าเป็นการทำงานเต็มเวลา ปี 2563 ช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งเป็นยุคของการเติบโตด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ จำนวนและแนวโน้มของตลาดงานในสาย ICT มีการเติบโตขึ้นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม เทรนด์โลกต่อจากนี้ เทคโนโลยีจะกลายเป็นปัจจัยนำในทุกๆด้าน และจะส่งผลกระทบต่อภาคสังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โลกเมตาเวิร์สที่กำลังจะมาถึงในช่วงเวลาอีกไม่นาน การเตรียมความพร้อมในแต่ละด้านจึงเป็นเรื่องสำคัญ ทักษะต่างๆ ด้านเทคโนโลยี รวมถึงแรงงานด้าน ICT ที่ต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่อง พร้อมรับกับโลกเทคโนโลยีใหม่ๆ และธุรกิจในรูปแบบใหม่ แล้วคุณล่ะ วันนี้ได้เตรียมพร้อมแล้วหรือยัง